เคาหยกหมูสามชั้นตุ๋นผักกาดดอง ก่อนอื่นเราก็นำหมูสามชั้นไปต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาอบค่ะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาที่ สี่สิบ นาทีค่ะ หรือให้สังเกตจนหนังหมูแห้งนะคะ ระหว่างที่เรารอหนังหมูเราก็จะมาหั่นผักกาดดองกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้ผักกาดดองสำเร็จรูปนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นตามชอบค่ะ แล้วเราก็จะมาตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ ตำเสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ หนังหมูที่เราอบไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะนำมาทอดกันค่ะ พอหมูเย็นแล้วเราก็นำลงทอดเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางแรงนะคะ ให้น้ำมันร้อนๆหน่อยค่ะ พอเราใส่ลงไปหนังหมูก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทอดให้ฟูทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ พอหนังหมูฟูแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตุ๋นกันเลยค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอที่เราโขลกไว้นะคะ พอสามเกลอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักกาดดองค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ พอใส่เครื่องปรุงครบแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราทอดไว้ค่ะ ใส่ลงไปให้ทั่วหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำให้พอท่วมหมูนะคะ ใส่น้ำแล้วเราก็คนๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้น้ำปรุงรสอะค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อตุ๋นไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือจนกว่าเนื้อหมูจะนุ่มนะคะ ครบเวลาแล้วมาดูกันค่ะ ตอนนี้หมูก็นุ่มแล้วนะคะ แล้วก็น้ำก็แห้งลงแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ สามารถชิมรสแล้วก็ปรุงตามชอบได้เลยนะคะ ต้องการรสเค็ม รสหวาน สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ ที่เราปรุงเราจะออกเค็มๆหวานๆค่ะ จะไม่หวานมากนะคะ แล้วก็จะได้ความเปรี้ยวของผักกาดดองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ